สวัสดีครับ พบกับช่องอั๋น Anannatom Saelor อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว กระปุกออมสินไฟฟ้ารูปหมานะครับผม กระปุกอะกระปุกอันนี้นะครับ เป็นกระปุกออมสินไฟ ไฟฟ้านะครับ ใส่ใส่ถ่านนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า ว่ามัน ใส่เก็บเข้าไปยังไงครับ นี่ นี่ นี่สมมติว่าเป็นเหรียญสิบใช่ไหมครับแล้วผม เปิดไปที่ นี่สวิตช์ตรงนี้นะครับ อ่า อ่า สมมุติว่าผมเอา เหรียญวางไว้อย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็กดอย่างนี้ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้อง เออ เออนะครับผม อ๋อมันต้องกดค้างนะครับ นี่ครับผม นี่สมมุตินะครับ นี่ถ้าสมมติว่าเป็นเหรียญห้า อ่าถ้า ถ้าสมมติว่าเป็นเหรียญห้านะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญห้านะครับนี่เหรียญสมมุตินะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ อ่ากดเข้าไป เออมันต้องอย่างนี้สิ อืมนี่เป็นไงครับ นี่สามารถ อืมสามารถทำได้ ประมาณ เออ เอาประมาณสองเหรียญนะครับ นี่ถ้าสมมติว่าเป็นเหรียญสองนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นเหรียญบาทนะครับ นี่เหรียญบาทก็จะกดง่ายหน่อย นี่นี่เดี๋ยวผมสาธิต เออให้ดูนะครับผมว่ากดยังไงครับ อ่ะเริ่มกดได้เลย กดสุดแล้ว ขอโทษนะครับผม เออพอดีว่ามัน เอาเอามันกดไม่ค่อยไปให้อะครับ อืมเออนี่ครับผม จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวกระปุกออมสินไฟฟ้านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง Anannatom Saelor ด้วยนะครับ ขณะนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ